To go back. Di Maria! Away from it, it's Di Maria! Oh, taken! And expectation. Di Maria!
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมารีวิวนักเตะคนนี้ให้ดูครับ อังเคล ดิมาเรียครับ ตำแหน่ง RWF Overall 95 ต่อมาครับมาดูรายละเอียดมั่งครับ สูง 180 อายุ 32 ถนัดเท้าขวานะฮะ level up จะตันอยู่ที่ 21 ครับ เล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ต่อมามาดูค่าพลังกันบ้างครับ Awareness 89 ball control 85 Dribbling 94 ครองบอลด้วยความเร็วต่ำ 95 จ่ายบอลสั้น บอลยาว 93 เท่ากันนะครับ การจบสกอร์ 83 ลูกโหม่ง 65 ลูกตั้งเตะ 94 ลูกปั่นซ้าย 93 ครับ สปีด 90 สปีดต้น 92 พลังในการยิง 90 ครับ พลังในการกระโดด 91 ความแข็งแกร่ง 69 balance 91 stamina 86 แหมเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวครับ เท้าขวาอาจจะใช้ไม่ค่อยดีครับ ฟอร์มอยู่ที่ 7 ครับ ฟอร์มค่อนข้างดี ต่อมามาดูสกิลกันบ้างครับ Cut behind turn long range drive chip shot control สกิลการตอกส้น สกิล one touch pass จ่ายบอลทะลุช่อง จ่ายบอลแบบมีน้ำหนัก pinpoint crossing outside curler แล้วก็สกิลสังหารจุดโทษนะครับ แล้วก็สไตล์การเล่นมาด้วยสไตล์ Creative Playmaker นะฮะ นี่ฮะ เป็นนักเตะที่เล่นปีกแล้วก็ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมด้วยเช่นกันนะฮะ นี่ฮะ DiMaria เป็นนักเตะสไตล์การเล่นแบบ Creative Playmaker ครับ มาดูจังหวะแรกเลยครับ การจ่ายบอลของเขาเนี่ย โอ้โห สร้างสรรค์สุดๆครับ ดูจังหวะนี้ครับ จ่ายบอลให้เอ็มบัปเป้วิ่งมาแล้วมง โอ้โห บอลพุ่งชนคานเข้าไปเลยครับ อย่างสวยครับลูกนี้ ดูครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนึงครับ จ่ายบอลด้วยเท้าขวาด้วยนะ เนี่ยฮะ เท้าขวาอาจจะเป็นเท้าที่ไม่ค่อยถนัดครับ แต่ว่าการจ่ายบอลเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างดีครับ ค่าพลังก็ค่อนข้างดีครับ เนี่ยจังหวะจ่ายให้เดบรอยด้วยเท้าขวาอีกแล้วครับ นี่ฮะ เดบรอยก็ยิงเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ สไตล์การเล่น Creative Playmaker แต่ว่านำไปยืนทางปีกนะครับ ทางริมเส้น ใครจะจับมายืน AMF ก็ได้นะครับ โอเวอร์ออก 93 ก็เล่นดีเช่นกันครับ แต่ว่าผม ให้ DiMaria ยืนด้านข้างแบบนี้แหละฮะ ดีแล้ว เลี้ยงเข้าไปยิงเองก็ได้ครับ เปิดบอลให้เพื่อนแบบนี้ก็ทำได้ดีครับ นี่ฮะ เล่นด้านข้างดีแล้วครับ แล้วก็ค่าพลังสูงด้วยครับ ผมลองจับ DiMaria มายืนตรงกลาง ตำแหน่ง AMF ก็ ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ ไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับ แต่ว่าผมมีนักเตะอย่างเควิน เดอบรอยหรือว่าเมสันเมาส์ไคฮาแวตอะไรที่ยืนตำแหน่งนี้ได้ดีอยู่แล้วครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้จับยืนให้ดูทั้งเกมนะครับ ยืนแค่บางจังหวะเท่านั้นครับ ลองเล่นดูครับ
Actually bang on too.
ส่วนมากที่ผมใช้ก็จะยืนอยู่ด้านริมเส้นครับ ตำแหน่ง RWF นี่ฮะ เป็นตำแหน่งที่น่าจะถนัดที่สุดของนักเตะคนนี้แล้วฮะ ลองจับมายืนดูครับ นี่ฮะ จังหวะวิ่งทะลุช่องก็ทำได้นะครับ เล่น ไม่ใช่ สไตล์ปีก 100% ครับ แต่ว่าเล่นลูกวิ่งตามช่องวิ่งลูกทะลุช่องเนี่ยก็ ทำได้ดีเช่นกันครับ ค่าพลังมันค่อนข้างสนับสนุนครับ บางจังหวะเลี้ยงไม่ได้ลองยิงเองก็ ทำได้ดีครับ นี่ฮะ เลี้ยงมาเองดึงหลอกหนึ่งทีแล้วโยนเข้าไปแบบนี้ครับ โอ้โห อย่างสวยครับโรนัลโดมงเข้าไปง่ายๆครับ จ่ายบอลได้แม่นมากครับ ถ้าลูกแบบนี้นะฮะ ล็อกหนีหนึ่งจังหวะแล้วเปิดให้โรนัลโดยิงครับ ดูครับ เนี่ยฮะ เลี้ยงแบบธรรมดาเปิดบอลให้เข้าหัวโรนัลโด โอ้โห แล้วเข้าง่ายมากครับ โรนัลโดก็มงเข้าไปไม่เหลืออยู่แล้วครับลูกแบบนี้ เนี่ยฮะ ลองยิงเองดูบ้างครับ นี่ฮะ เรียบร้อย ยิงลูกแบบนี้ทำได้ดีเช่นกันครับ ถึงจะไม่ได้มี skill ช่วยในการยิงไกลนะฮะ แต่ว่าลูกยิงของนักเตะคนนี้ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่นะฮะ ค่าพลังในการยิงค่อนข้างสูงอยู่นะ ใช้ได้เลย จังหวะยิงแบบนี้ฮะ นอกกรอบเขตโทษนิดหน่อยครับ แล้วยิงด้วยซ้ายแบบนี้ครับ ยิงด้วยซ้ายดีมากๆครับ แต่ถ้าเข้าเท้าขวาเนี่ย เล่นไม่ค่อย ได้ครับ ต้องให้เข้าเท้าซ้ายอย่างเดียวครับ นักเตะคนนี้ เข้าซ้ายแล้วเปิด โอ้โห อย่างสวยครับ ฟอร์มนักเตะคนนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยนะ เล่นได้เกือบทุกเกมเลย ถ้าเกิดใครใช้เก่งๆเนี่ยก็ สามารถจะลงได้เกือบทุกเกมครับฟอร์มอยู่ที่ 7 ครับ ฟอร์มค่อนข้างดีมากๆ ต่อมาครับ มาดูแผนที่ผมใช้กันบ้างครับ แผนก็จะเป็นของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ หรือว่าโยฮาคิมเลิฟ หรือว่าเจเกนคอปก็ได้ครับ แผน 4-3-3 4-2-1-3 อะไรเงี้ยฮะ ให้ DiMaria ยืนอยู่ด้านข้างครับ จะเห็นหลายๆจังหวะครับ DiMaria สามารถวิ่งทะลุช่องเติมเกมหรือไม่ก็ถ้ามีจังหวะก็ยิงเองได้ค่อนข้างดีครับ นี่ฮะ จังหวะ ไม่ต้องมีใครช่วยครับ ยิงเองครับ แต่ถ้ามีจังหวะเนี่ยนักเตะคนนี้ก็จ่ายได้ค่อนข้างดีครับจ่ายทะลุช่องจ่ายแบบมีน้ำหนักด้วยนะฮะ แล้วเปิดบอลเนี่ยเป็น point crossing ก็ช่วยได้ดีครับ เนี่ยดูจังหวะนี้เลียงมาเองแล้วไม่จ่ายครับปั่นเข้าไปโอ้โหค่าพลังในการปั่นก็มีครับ skill ก็มีในการช่วยยิงปั่นๆแบบนี้แน่นอนครับ ยังสวยครับ DiMaria อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับ เมสซี่หรือว่าซาร่าอะไรตัว top ๆของเกมครับแต่ว่า ก็พอเล่นได้ครับไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับ ตัวนี้เล่นสไตล์เมสซี่เลยก็ได้ครับแต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าเมสซี่นะผมบอกไว้ก่อน เล่นได้ครับแต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าเมสซี่ครับเมสซี่เก่งกว่าเยอะครับ ค่าพลังก็ต่างกันเยอะครับ ลูกปั่นลูกอะไรพอทำได้ครับเล่นสไตล์เมสซี่ได้เลยครับนี่ฮะจังหวะเลี้ยงจังหวะปั่นทำได้หมดครับ แต่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าเมสซี่นะอันนี้ก็ ต้อง ทำใจนิดนึงครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีเมสซี่ตัวที่เก่งๆก็ลองเอาตัวนี้มาเล่นดูได้ครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางครับ ต่อมาครับมาดูค่าพลังกันบ้างครับค่าพลังในด้านเกมรุกครับเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีครับวิ่งหาช่องวิ่งทำช่องก็พอทำได้ครับ ส่วนการจบสกอร์อาจจะไม่ได้เฉียบคมมากครับต้องจบสกอร์ใกล้ๆครับเลี้ยงเข้ามาใกล้ๆแล้วลองยิงใกล้ๆดูครับถ้ายิงไกลๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่เข้านะครับแล้วก็ค่าพลังในการยิงอยู่ มีพลังในการเตะอยู่ที่90ครับถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงอยู่นะฮะส่วนลูกกลางอากาศลูกมงเนี่ย DiMaria ทำได้ไม่ค่อยดีครับ ลูกตั้งเตะก็พอทำได้ครับลูกตั้งเตะลูก เปิดมุมลูก เนี่ยฮะลูกจังหวะปั่นฟรีคิกแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับ ปั่นไซด์ก็ทำได้ดีครับค่าพลังอยู่ที่93ส่วนความแข็งแกร่งของนักเตะคนนี้อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากครับโดนเบียดทีแทบหัวทิ่มครับบางที balance ก็ค่อนข้างดีครับ balance 91 stamina อยู่ที่86ครับมาด้วยส่วนสูง180ครับอายุ32ปีแล้วนะครับแต่ว่ายังคล่องแคล่วอยู่เลยครับ โดยรูปร่างสูงครับแต่ว่า แหมจังหวะการเบียดปะทะเนี่ยนักเตะคนนี้จะกระเด็นบ่อยๆนะผมเอาตัวไปบังนี่บางทีกระเด็นเลยนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ฟาวอะไรครับ แต่บางทีถ้าบังดีๆเนี่ย ได้ฟาวแล้วก็ให้นักเตะคนนี้ปั่นฟรีคิกก็ทำได้ดีเช่นกันครับ ส่วนด้านการครองบอลครับครองบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ DiMaria ทำได้ค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะการ ครองบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยโอ้โหแย่งบอลยากมากๆครับ จ่ายบอลก็ทำได้ดีครับเนี่ยจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวทำได้ดีเช่นกันครับ ด้าน speed ก็เป็นจุดเด่นของนักเตะคนนี้อีกอย่างหนึ่งครับด้าน speed มี speed ที่อยู่ที่90ครับ speed ต้น92ครับเนี่ยด้าน speed ก็ ไม่ได้น่าเกลียดครับเล่นได้ดีครับ speed วิ่งตามช่องวิ่งลูกเพื่อนจ่ายเผื่อเนี่ยวิ่งทันอยู่นะไม่ได้วิ่งไม่ทันครับอายุ32แต่ว่ายังวิ่งค่อนข้างเร็วอยู่นะค่อนข้างดีครับ ต่อมาครับมาดูสกิลที่ให้กันมาบ้างครับ มีสกิล Cut Behind Turn แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสกิลช่วยในการจ่ายบอลครับ มีจ่ายบอลทะลุช่องจ่ายบอลแบบมีน้ำหนักครับ Pinpoint Crossing แล้วก็สกิลช่วยในการยิงก็มีครับ อย่าง long range drive กับ chip shot control ครับ ก็มีสกิลช่วยในการยิงก็พอทำได้ครับ ไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับ สกิลก็ให้มาค่อนข้างเยอะครับ มาสรุปเลยดีกว่าครับ นักเตะคนนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ ข้อดีก็นักเตะคนนี้ครับมีความเร็ว มีความคล่องตัวเลี้ยงบอลค่อนข้างดีครับ จ่ายบอลค่อนข้างดี สร้างสรรค์เกมได้ดีครับ เปิดบอลให้เพื่อนมงก็ทำได้ดีครับ เลี้ยงบอลหนีคู่ต่อสู้ แล้วค่อยเปิดเนี่ย โอ้โห เป็นลูกที่แอบน่ากลัวมากๆอยู่นะครับ ข้อเสียก็ยิงได้เท้าซ้ายเท้าเดียวครับ แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งครับ ยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้อเสียแล้วก็มงไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่านักเตะคนนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางครับสำหรับคนที่ชอบเล่น DIMARIA หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Made it two, and no doubt he's hungry for more.